สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนของทุกปี ถูกกำหนดเป็นวันกองทัพเรือ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง นำเสนอเรื่องราวของวันกองทัพเรือ มาฟังในชั่วโมงของรายการจิตอาสาพัฒนากันค่ะ ทุกวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันถูกกำหนดให้เป็นวันกองทัพเรือ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันกองทัพเรือ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกองรบหนึ่งที่มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชนชาวไทย ตั้งแต่สมัยอดีตกาล กำเนิดกองทัพเรือ กองทัพเรือมีกำเนิดควบคู่มากับการสร้างอาณาจักรไทย นับตั้งแต่กรุงสุโขทัย เป็นราชธานีกองทัพไทย ในสมัยนั้นมีเพียงทหารเหล่าเดียว มิได้แบ่งแยกออกเป็นกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ อย่างเช่นในสมัยปัจจุบัน หากยาตราทัพไปทางบก ก็เรียกว่าทัพบก หากยาตราทัพไปทางเรือ ก็เรียกว่าทัพเรือ การจัดระเบียบ การปกครองบังคับบัญชากองทัพไทย ในยามปกติ สมัยนั้นยังไม่มีแบบแผนที่แน่นอน ในยามศึกสงครามได้ใช้ทหารทัพบก และทัพเรือรวมๆกันไป ในการยาทัพราทัพเพื่อเป็นการศึกสงครามภายในอาณาจักร หรือนอกอาณาจักรก็มีความจำเป็นต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการลำเลียงทหาร เครื่องศัสตราวุธเรือ นอกจากจะสามารถลำเลียงเสบียงอาหารได้คราวละมากๆแล้ว ยังสามารถลำเลียงอาวุธหนักๆเช่นปืนใหญ่ ไปได้สะดวกและรวดเร็วกว่าทางบกด้วย จึงนิยม ยกทัพไปทางเรือจนสุดทางน้ำ แล้วแจ้งยกทัพต่อไปบนทางบก เรือรบเป็นพาหนะของกองทัพไทยสมัยโบราณมีสองประเภทด้วยกันคือ เรือรบในแม่น้ำ และเรือรบในทะเล เมื่อสันนิษฐานจากลักษณะที่ตั้งของราชธานี ซึ่งมีแม่น้ำล้อมรอบ และมีแม่น้ำลำคลองเป็น เส้นทางในการคมนาคม ตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ที่ต้องใช้ในน้ำในการบริโภค และการเกษตรกรรมแล้ว เรือรบในแม่น้ำคงมีความ เรือรบในแม่น้ำคงมีมาก่อนเรือรบในทะเล เพราะสงครามของไทยในระยะแรกๆ จะเป็นการสงครามในพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศไทย กล่าวคือ เป็นการสงครามกับพม่าเป็นส่วนมาก สำหรับเรือรบนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะ เรากลับมาติดตามรับฟังกันในช่วงต่อไป